Can I get a hiya?
เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกคนด้วยนะครับ โอ้โห แอคพอดีจัดเลยจาน
โอ้โหท่าใหม่วะ
เฮ้ย เออ ก็ลำไปเรื่อยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโคตรเอา Racing นะฮะ ก็เดือนนี้นะครับผมท้ายปีแล้ว ช่วงนี้ก็ธันวาแล้วนะครับ อืม เธอพร้อมจะมอคอหรือยัง
เฮ้ย
แฮ่มกราคมไง
โอ้ย
เออ อย่าคิดไปไกลทำไมพี่วิวมีแต่ร้อยสิบกับ PCX อะพี่ พี่ไม่เอารุ่นอื่นมาบ้างเลย
แล้วจะอยากได้รถไหนอะ
เออ อยากได้รถคันไหนก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ คือมันมีนะร้อยยี่ห้าไม่เรียกโซนิกอะไรนู่นนี่นั่นนอกกระแส
เออ
แต่ว่าช่วงนี้นะครับ อย่างที่ผมบอก ผมก็บอกไปบางคลิปไปแหละ จะบอกย้ำอีกคลิปหนึ่งนะครับ คือเราช่วงนี้เราต้องจับกระแสก่อนนะครับผมช่วงไหนกระแสรถรุ่นไหนกระแสแรงๆเราก็ต้องจับไว้นะครับ ผมมันดูดเข้าตัวเราก่อนนะครับนะ
แมน
เออ แต่ว่านอกกระแสเราก็จะพยายามหามาให้นะครับ ช่วงนี้ก็ท้ายปีนะครับ ก็เลยยังไม่อยากออกไปไหนนะครับ ไม่อยากขับรถไปไกลพี่ปอ
อืม รถเยอะช่วงนี้
อืม ใช่รถเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ไกลบ้านมากก็ไปได้นะครับ อยากให้รีวิวนะครับ ผมอยากจะพูดนะครับ ผมใครที่อยากรีวิวรถนะครับ ส่งรูปมาอันดับหนึ่งเลยนะครับ ใช่ต้องเห็นรูปปุ๊บรูปได้ส่งรถได้นะครับ เราก็ไปหาได้และอีกอย่างหนึ่งสถานที่นะครับ ถ้าไม่ไกลมากไปได้นะครับ แล้วก็ส่งรูปมาในแชทปุ๊บพี่ ผมอยู่โซนนั้นโซนนี้นู่นนี่นั่น แชทบอกนะครับ
พี่วิวไอ้รถนอกกระแสเนี่ยส่วนมากจะเป็นรถอะไรพี่วิว
เอ็มไอเด้งนี่เริ่มจะนอกแล้ว เพราะว่าไม่ค่อยมีคนแต่งแล้ว
ใช่ไหม
จริง
ส่วนมากมีแต่ PCX เนาะกับเวฟ
ใช่ ใช่ PCX กับร้อยสิบนี่จะเยอะนะครับผมรองลงมาจะเป็นร้อยยี่ห้าอะไรทำนองนี้นะฮะอ่ะคลิปนี้นะครับผมก็จะพาชมนะครับ
อืม ครับผม
PCX 160 สีดำคือใช่
สีดำดำดุ
ใช่ คลิปนี้ก็คือคุมโทนพี่ปอเหนื่อย
ยัง
ดำดำเดือดเดือดๆเลย อันนี้เดี๋ยวนึกภาพไม่ออกเว้ยเดี๋ยวกูพาดูเลย
นึกภาพไม่ออกว่ะพี่วิว
เดี๋ยวกูพาดูเลยนะครับนี่นะครับ อันนี้คือ PCX 2021 นะครับ 160 ตัวใหม่นะครับ เราจะเปิดหัวกันเรื่องแฮนด์ดีกว่านะครับ วันนี้เราจะพูดกันเรื่องแฮนด์ก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่าอยากจะบอกนะครับที่นี่แบบว่ารับจบอะครับน้องๆอืมนะ ก็การันตีจากผลงานนะครับผมเขามาไกลมากๆต้องถามเจ้าของรถดีกว่า ได้ยินข่าวว่าเจ้าของรถมาจาก พระยืนครับ พระยืนสวัสดีนะครับ สวัสดีทางไกล แนะนำตัวหน่อยครับผม พี่หมูอายุเท่าไหร่แล้วพี่หมูยี่สิบสองแล้วนะครับผมพี่หมูมาจากพระยืน เออ นี่เห็นไหมก็ต้องบอกเลยครับว่าร้านแต่งรถน่ะมีเยอะมาก แต่เขาเลือกที่จะมาที่นี่
เลือกร้านที่ชอบ
เออ เลือกร้านที่ชอบแล้วก็ต้องจบด้วยนะ
กับคนใส่ที่ใช่
เจ็ดโด
มาไหมมาไหม
มุกกับมาวะมุกกับมาวะ
เดี๋ยวปีหน้าจะยิงเลเซอร์แฮนด์
เจ็ด
เย่บอกว่าช่างพี่อย่างนี้เหรอ
โดโคตรเอา
เออช่างพี่
เออช่างพี่ซีมันไฟ ใครตั้งมาวะ เอาเนี่ย เราจะพูดกันถึงเรื่องแฮนด์ก่อนเลยนะครับ เปิดประเด็นเรื่องแฮนด์นะเพราะว่าแฮนด์แต่ละที่นะครับ เราอยากจะพูดถึงเอ่ออย่างเช่น ของน้องจากกาฬสินธุ์นะครับทำไมเขาถึงมาเปลี่ยนที่นี่ เพราะว่าเขาเปลี่ยนอยู่ที่กาฬสินธุ์ปุ๊บตรงเอ่ออะไรนะสายคันเร่งใช่ไหมตรงเนี้ยตรงโค้งเบ้าเนี่ยมันไปเสียกับตรงนี้พี่ๆก็แก้ให้นะครับนั่นคือรอบแรกรอบที่สองมาเปลี่ยนแฮนด์ครับพี่ปอ
ครับ
ก็จบไปครับผม
ปัญหาก็คือปัญหาที่เจอกันก็คือขูดเนาะ
ใช่ มันขูดมันเสียกับชุดเฟรมไง
เสียกนี่ติดคิว
เสียชุดสี อ่า ติดชิวบ้าง ก้านเบรกขัดขัดชิวบ้าง
เออ
แล้วมันจะมีคำถาม ติดหรือไม่ติดนะครับ อ่ะจบกันเรื่องแฮนด์นะครับผม เบาะคันนี้จัดไปเป็นเบาะเอกนาทองของแท้ ย้ำนะครับว่าของแท้
เพราะว่าของปลอมก็เจอมาแล้ว
เจอมาแล้วไม่เชื่อไปดูคลิปเก่าได้ ไอ้น้องพีเซียวัยรุ่นลาซาด้าโดนไปแล้ว คือมันโคตรเหมือนเลยเรื่องเบาะน่ะ
สั่งลาซาด้า
ใช่
เราไม่เห็นของจริงเนาะเราก็ไม่รู้
โลนี่ดู
แม่นแล้วนะครับ
ดูโลโก้
วิธีการดูง่ายๆย้ำอีกสักคลิปหนึ่งนะครับผม
ไอ้น้องคนนั้นน่ะโลโก้มันอยู่ติดอยู่นี่นี่เหรอ
ใช่ไหม
อ่ามันติดอยู่นี่
เออ
แต่อันนี้ของเอกเขาติดนี่
นี่ เอกจะติดอยู่ด้านบนนะครับ แล้วคำว่าเอกนาทองจะไม่มีคำว่านักเลงเบาะหรืออะไรนะ โอ้โหเนี่ย ถ้าเกิดคนคนที่ตีแบนนะ คนที่ก๊อปนะ โดนนะ กูบอกเลยชิบหาย
โดนหนักนะ
งานเข้านะครับท่านผู้ชม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะดูง่ายๆนะครับเพลินๆเลย ดูทรงเบาะนะครับผม คือถ้าเกิดเป็นของก๊อปนะ คือมันจะตรงมาปุ๊บแล้วมันก็จะเป็นเหลี่ยมลงเลยปอ มันจะไม่โค้งเว้าแบบนี้ มันจะไม่ slope ลง
เออว่ะพี่บิว
เออ
ใช่ใช่
เออย้ำอีกคลิปหนึ่งนะครับ นี่คือของแท้นะครับ slope ลงแบบนี้นะครับ สั่งจากเอกของแท้นะครับ ผมนี่นะฮะอ่ะเอาละเอาสั้นๆพอเดี๋ยวมันจะยาวไปนะครับ แล้วคันนี้นะครับแตกต่างอีกอย่างหนึ่งนะครับ โช้คหลังคันนี้จะเป็นพิกัด 335 มิลแต่ลงล้อ 17
ลอง ลองใหม่ลองใหม่ทรงใหม่
เออว่ะเฮ้ย มันมีคนถามมาพอดีปอกูไปกูไปเห็นเม้นต์มา พี่ถ้าเกิดเราลงล้อ 17 แล้วใส่โช้ค 335 มิลทรงมันจะเป็นอย่างไรครับ ก็จะรีแล้วกันครับผม เดี๋ยวจะได้รู้ว่าทรงมันเป็นอย่างไร
มันสูงกว่าที่เราใส่เคยใส่ไหม
ใช่ใช่ใช่มันสูงกว่า
อ๋อ
คือปกติอะที่เราใส่ไปนะ ถ้าเกิดลงล้อ 17 ก็จะเป็นพิกัด 310 มิล 315 มิล เออ แต่คันนี้ก็น่าจะเน้นใช้งานก็เลยเอาสูงหน่อย 335 มิล พี่ฟี่โหลดหน้าเท่าไหร่
อ่ะ
โหลดหน้าทั้งนิ้วคันนี้
เหมือนเดิม
เออ
เหมือนหน้าเหมือนเดิม
คือคันเนี้ยโหลดหน้าเหมือนเดิม มันจะต่างแค่โช้คหลัง
ใช่ครับ
เออ อย่างนี้ก็ต้องรอดูแล้วแหละว่ามันจะเป็นอย่างไร
เวลาอัดเสากลับจากผับไงสามอัดสี่โชคหลังก็สุด
อ๋อ เน้น R3 R4 โอ้ มันมีสูตรมันเป็นสูตร
เออพี่บิวแบบนี้เขานั่งนั่งกันกี่คนวะพี่บิว
กูไม่แน่ใจว่ะ
สี่ได้ไหมนั่งสี่ได้ไหม
สีได้ สีได้ อืมได้สีเลยนะ เออ นะสี่คนได้สี่คนจำนวนอะนะจำนวนอะนะ
จำนวนจำนวนนั่งดีกว่าเออ
อ่าโอเคโอเคแม่กลับไปต่อไม่ได้กู <laughs> อ้าวทีนี้ สิ่งสำคัญเลยครับผม ชุดล้ออาจารย์
โอ้โห
คืออย่างที่เราบอกนะครับ คือคันนี้มันดำเดือดอ่ะไปดูเลยไปดู พี่โยก็กำลังขึ้นซี่สันซี่อยู่นะครับผม คันนี้ก็จะเป็นล้อสีดำอีกแล้วท่านผู้ชม คือจะบอกว่าที่เราถ่ายไปเห็นไหมสามชุดอะสีดำล้วนๆคันนี้ก็จะเป็นสีดำย้ำอีกสักคลิปหนึ่งดุมคลิกแท้ร้อยยี่ห้าเบิกศูนย์แท้นะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดูทรงกันว่าโหลดหน้า 1.5 นิ้วพิกัดโช้คหลัง 335 มิลหน้าตาจะเป็นอย่างไร เพราะคันนี้เป็นคันแรกนะครับผม รอชมแป๊บเดียว เดี๋ยวมา
หอยอ่ะหอย
เอาล่ะท่านผู้ชมตอนนี้รถเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใกล้ไปใกล้ไป
มันโฟกัสเหรออ่ะรถเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ PCX 160 2021 สีดำเนี่ย
โอ้โห
โอ้ย คือบอกเลยว่าเถื่อนโคตรอะเอา
เถื่อนจริง
จริงเถื่อนมาก ทุกอย่างเป็นสีดำพิกัดโหลดหน้า 1.5 นิ้ว หลัง 335 เราโหลดหน้าเนี่ย พิกัดเท่าเดิม 1.5 นิ้ว หลบกล่องเรียบร้อย หักขวา
ไม่มีติด
สุด หักซ้ายสุด ทีนี้พี่ปอมาดูด้านบนครับพี่ปอเฮ้ยพี่ติดเปล่าคันเนี้ยคิวเดิมนะครับ ขวา ด้านบนไม่ติด ขวาด้านล่าง ไม่ติดนะครับผมเราต้องทำดีๆ เพราะเราต้อง safety นะครับท่านผู้ชมหักขวาเป็นอย่างไร ด้านบน ไม่ติด
ไม่ไม่เตียด
หมายเตียดด้านซ้ายนี่ปล่อยผ่านเลย ตรงตรงด้านใต้อะปล่อยผ่านเลยนะครับ
ครับ
นี่ฮะ
โอ้แต่ว่าแบบเฉียดว่ะ แบบ
ใช่ไหม
เฉียดแต่ก็ไม่โดน
ใช่
เอาจริงไม่โดน
เก็บดี
เออ
เอานี่ ดูข้างหน้า ดูทรงหน่อยนะเดี๋ยวเดี๋ยวถอยมาเดี๋ยวไม่เห็น เดี๋ยวให้ดูอย่างเงี้ยดีกว่า จะได้ดู จะได้ดูว่าด้านข้างเป็นยังไง คือหน้ามันจะกดลงนะครับ ทุกคนช่วงหลัง 335 มิลคือ ผมบอกว่าผมผมผมว่าผมชอบนะ ถ้าถ้าถามส่วนตัวนะ ผมว่าผมชอบนะ รถมา
อ่ะวนวนวนรอบนึง
เอาละเอาละเฮ้ย เกือบมีเรื่องว่ะ
เฮ้ย
เออ
เอาอะไรไหมล่ะ
เอาเลยไหมรถเราก็แรงความควรนะอาจารย์ เดี๋ยวเจอกันนะจันจันพี่ชาย พี่ชายอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว signature ของช่องเรานะครับผมเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่าคันนี้เป็นอย่างไรนะฮะ เจอเนินตัวนี้เข้าไปปั๊บ
โอ้ สบายหายห่วง
เนี่ย
ใช่
เดี๋ยวเยอะอยู่ใช่ไหม
เยอะ ใช้งาน
คือ ถามชถามความชอบส่วนตัวคือชอบมาก ในพิกัด 335 โหลดหน้า 1.5 นิ้ว มันได้ feel เหมือนโหลดหน้าเยอะ
ครับ
แล้วทรงมันหลอดอะกูดูทรงแป๊บนึงนะ กูยังไม่ได้ดูเลยเมื่อกี้กูโดนแกล้งก่อน เป็นไงวะ
หล่ออยากอยากได้เลยสีเนี้ยสีดำอ่ะ
เออ เออ เฮ้ยมันก็มันก็สวยนะ แล้วก็เวลาเราจะอัดสามอัดสี่อะไรเงี้ยเราก็สบายเลยเพราะว่าโช้คเราสูง
อ๋อเออใช่ใช่พี่วิว
นะครับ เอ่อที่เหลือของเจ้าของรถก็คือปรับตัว rebound นะครับ ตัวนี้เราใช้โช้คหลังของ SPN นะครับท่านผู้ชม เมื่อวานก็จัดไปตั้ง 3-4 คู่
เออ
วันนี้อีกแล้วนะครับผมมากี่คู่ก็หมดนะครับผม
อ๋อก็คืออยากแข็งอยากอ่อนก็ปรับเอา
ปรับเอานะครับ เราปรับได้นะครับ ผมว่ามีมันมีหลายระดับมาก ๆ นะฮะเอาจบกันนะครับคันนี้ งบอยู่ที่ ประมาณหมื่นหนึ่ง
ครับ
คือมันจบจบๆจริง ๆ นะครับผมหมื่นหนึ่งเนี่ยก็คือ เหลือแค่ว่าเราไปเก็บกระจุกกระจิกเล็กน้อยนะครับเพราะว่าชุดใหญ่เราจัดมาแล้วนะครับ ใช้งบหมื่นหนึ่งนะได้คำตอบแล้วนะใครอยากได้แบบจบๆนะหมื่นเดียวจบนะครับ อาจจะมีเพิ่มนิดหน่อยขึ้นอยู่กับโช้คนะครับ เอาละใครชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ใครชอบสีดำก็ไปออกซะแล้วก็มาแต่งอยู่นี่
เออ ดีดี
เดี๋ยวจะจัดให้ <laughs> อ่าโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อยากให้ทำคลิปอะไร คอมเมนต์นะครับผม อาจจะทำคลิปให้ช้าตามคอมเมนต์แต่ก็ทำตามคอมเมนต์เช่นเดิมนะครับ ลาไปแล้ว สวัสดีครับ เดี๋ยวกูไปเคลียร์โจทย์กับพี่เขาก่อน ไป เดี๋ยวก่อนนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปนะครับ อยากให้น้องๆ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับนะ ขอเถอะนะนะนะได้ไหมนะอื้อถ้าเกิดใครจะสั่งอะไรแต่งนี่เลย เพจอำนาจอะไหล่แต่งขอนแก่น หากใครจะสั่งน้ำยาเคลือบเงาดุดเคลือบแก้ว นี่เลย เพจโคตรเอา Racing สามารถติดต่อสั่งได้เลยมีบริการเก็บปลายทางด้วยนะครับสำนี้นะฮะสามสองหนึ่งแยกแก้ว